มิงกะลาบาเนเกาลาซึ่งเป็นคำทักทายของชาวเมียนมาที่แปลว่าสวัสดีสบายดีไหมนั่นเองค่ะอาเซียนนิวส์นี้ก็ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ จีนจัดพิธีลงนามกับพันธมิตร 50 ประเทศในการก่อตั้งธนาคารเพื่อการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเอเชียหรือ AIIB พิธีจัดขึ้นภายในมหาศาลาประชาชนในกรุงปักกิ่งโดยมีผู้แทนจากประเทศต่างๆ 50 ประเทศไปลงนามเพื่อก่อตั้งธนาคาร AIIB ร่วมกันภายใต้วงเงินลงทุนแสนล้านดอลลาร์สหรัฐโดยธนาคารแห่งนี้เกิดขึ้นจากการผลักดันของจีนซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ระหว่างร้อยละ 26-30 แต่สัดส่วนการถือหุ้นจะลดลงไปหากมีประเทศอื่นๆเข้ามาเป็นสมาชิกเพิ่มซึ่งก็มีเดนมาร์ก คูเวต มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ เนเธอร์แลนด์ แอฟริกาใต้และไทยที่อยู่ระหว่างรอดำเนินการการก่อตั้ง AIIB เกิดขึ้นท่ามกลางความไม่พอใจของสหรัฐที่มองว่าธนาคารแห่งนี้จะก้าวขึ้นมาเป็นคู่แข่งของธนาคารโลกและกองทุนการเงินระหว่างประเทศรวมไปถึงธนาคารพัฒนาเอเชียที่ญี่ปุ่นเป็นผู้ดำเนินการใหญ่จึงวิพากษ์วิจารณ์ AIIB ต่างๆนานา บรูไนเปิดตลาดแผงลอยในช่วงเดือนรอมฎอนเพื่อให้ชาวมุสลิมมีความสะดวกสบายมากขึ้นในการซื้อหาอาหารไปรับประทานหลังพระอาทิตย์ตกดิน ตลาดแห่งล่าสุดที่เปิดทำการช่วงเดือนรอมฎอนก็คือตลาดในสนามกีฬา ในเมืองเบอรากัสซึ่งเป็นตลาดเฉพาะกิจที่เปิดขึ้นในช่วงนี้เพื่อให้ชาวมุสลิมมีความสะดวกสบายมากขึ้นในการซื้อหาอาหารไปรับประทานหลังพระอาทิตย์ตกดินโดยตลาดแห่งนี้ได้รับการสนับสนุนตั้งขึ้นโดยรัฐวิสาหกิจขนาดเล็กและขนาดกลางต่างๆที่นำสินค้ามาออกร้านร่วมด้วยกลุ่มผู้ค้ารายย่อยซึ่งถือเป็นการเกื้อหนุนกันทำให้ตลาดมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนอกจากตลาดแห่งนี้แล้วยังมีตลาดรอมฎอนในกรุงบรรดาเสรีเบกวันอีกหลายแห่งโดยที่มีผู้คนนิยมไปกันมากได้แก่ตลาดด้านหน้าพิพิธภัณฑ์บรูไนเรกกาเลียและตลาดใกล้ตลาดกาดอง กลุ่มคนรักเพศเดียวกันในฟิลิปปินส์จัดกิจกรรมร่วมแสดงความยินดีที่สหรัฐไม่กีดกันการแต่งงานของคนเพศเดียวกัน กลุ่มคนรักเพศเดียวกันในฟิลิปปินส์ได้รวมตัวกันประมาณ 500 คนในกรุงมะนิลาเพื่อร่วมแสดงความยินดีที่คณะตุลาการศาลฎีกาของสหรัฐมีมติเสียงข้างมาก 5-4 เสียงรับรองการแต่งงานของคนเพศเดียวกันซึ่งพวกเขามองว่าการที่ชาติมหาอำนาจให้การยอมรับในเรื่องดังกล่าวจะทำให้การต่อสู้เพื่อเรียกร้องสิทธิความเสมอภาคของเพศที่ 3 ในประเทศต่างๆเป็นไปได้ง่ายขึ้นซึ่งก็มีคนกลุ่มนี้ในหลายชาติออกมาร่วมชุมนุมยินดีแก่สหรัฐด้วยเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตามมติดังกล่าวในศาลสหรัฐไม่ก่อผลในทันทีเนื่องจากฝ่ายแพ้คดีที่นำโดยองค์กรศาสนายังมีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอให้ศาลพิจารณาคำสั่งใหม่ภายใน 3 สัปดาห์ หมดเวลาของอาเซียนนิวส์ในวันนี้แล้วนะคะต้องกล่าวคำว่าอาติตุยที่แปลว่าแล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ดิฉันอภิรมย์ ปีเตอร์สันต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ